ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม รับชมคลิปแล้ว ตอนเช้าเช้าหน้าหนาวนะครับเนี่ย วันนี้หนาวสุดๆครับ
ไป นครพนมบ่
<coughs>
ไปเฮ็ดงานนำกันเรา เราดีดี
โอ้มื้อนี้ ที่ผักลวกบ่มื้อนี้กินอาหารเจบ่สามึงอะ
อืม
ลวกผัก
เออ <coughs> อาหารเจแล้วเนี่ย <coughs>
ภูมิ ภูมิมึงมาหนายากแต่ภูมิ
ไปไปใส่
ยาครับ โอ้จะได้ไปกินยาเลยหนายาก
ปะ <laughs> ว่าอยู่หนาวก็เป็นจังซั่น <laughs>
ว่าอยู่มาภาษาภาษาอันภูมิไม่กี่ภูมิ อีเบียไปซ่อนบ่อีแม่สิบ่ก็บ่มากินแม่บ่แล้วภาษากับภาษาแล้วล่ะ
ปีใหม่ไปนำกูบ่
เยอะ
อ๋อ
ใส่ใส่
ไปกินกุ้ง
ตายเขา
อายเฮ็ดอีหยัง
อยู่ไสแม่กบ
นี่แหละพี่น้อง
เอาพิมพ์ขึ้นมา
หลาน
โอ้
เขาขาหมูไปตัวต่อไป ทั้งหมูจักกุ้งจักหมึกจักหยังเหรอขนมจักหมากไหมไปโลดน้ำกูปะคุยพาไป
โอ้โหไปเด้อ
ไปอยากอายหยังผู้ชายอีตุกมันเอาไป
<coughs>
บ่บ่เคยไป
เอ้ยกูสิพาไป
ยาย ยายจันใครอยู่ได้
เอายายจันก็ <laughs> อยู่หันเนาะ
เอาลูกเล่าแล้วบ่เคยไป
เอาลูกก็สร้างมันเหรอลูกมันก็ซื้อมาให้กินเนาะ เขาก็ไปกินกันมันชวนอยู่
โอ้
กินแล้วก็ห่อมาตัว
โอ้
<laughs> บ่ต้องห่วงดอก
ปานนั้นได้บ่
เฮ้ย ปีใหม่มาของขวัญปีใหม่ ได้หยังละของขวัญปีใหม่ ฮะ
ได้ยัง
บ่เม็ด <laughs> หยังของขวัญปีใหม่
เจ้าท่านเจ้าสาง
ตาไปซื้อใดของขวัญปีใหม่ดิ
เออ
<laughs> ต่อยไปที่ทิ่มตรงนั้นแหละ
ได้อยู่บ่ปฏิทิน
เออ
แม่ปฏิทินก็ยังว่า
นี่ก็เบา
แต่ละเม็ดอันนึง
บ่ เขาให้ อันนี้ตุกมันมา
คือเบิดเพราะว่า
มันจะไปหยอดน้ำส้มบ่
อ๋อแต่ว่าละพัน
จะไปซื้อปลาทูมาหนึ่ง
ซื้อกาแฟเนี่ย
หมดคือเจาะเขาเร็ว
เอา มึงจะไปหยอดน้ำส้มมึงจะไปบึงกาฬบ่
บ่ได้ไปเต็มโคสวนนึง
บ่
คือไปงวดหน้าพุ่นล่ะ
อบต ไปเมื่อไรกัน
ไปมื้อนี้แหละเจ้าสิไปก่อนก็ไปล่ะ
ไปน้ำเขากันนะ
อ่ะ แต่ว่าเราสิออกไปช่องมันเขาบ่ให้เฝ้า
ไปเฝ้าบ่ เขาไปเฝ้า
แต่ว่าอั่น
บักบอมไปอยู่
เขาอยู่ของกักเสื้ออยู่ว่าซั่น
เขาบักบอมก็ไป
ของเขามา
ไปเขาได้น้อยขึ้นนั่นล่ะไปอยู่ข้างหลัง
เฝ้า
ใครเลยเนาะเขาเนาะ
<laughs>
อืม
โอ้ยหนาวหนาว
เขาว่าให้เฝ้า
โดนบ้านไม่เคยมาได้มาเมื่อคืนนี่นะ ที่น้อยไปนะ
โอ้ยโดนอยู่ โทรนำแล้วโทรนำอีกว่าซั่น
อืม
บ่
เออ
อืม
โทรน้ำเด็กหน่อย
อืม
อืมเขาก็โทรไปย้ำเมื่อคืนแล้วบอกมันเลยให้เพิ่นเฝ้าว่า บักใหญ่นั่นคันมันไปเฮ็ดงานก็ให้บักน้อยเฝ้ายามกลางวัน
บักอันเฟียบ่ได้เฮ็ดงานบ่
อืม
อืม
เออข่อยก็ไปบ่ได้เฮ็ดกับเขาเลย
อยู่บ่ทันฮอด เขาก็เฝ้าอยู่หั้นล่ะว่าซั่นเด้ว่า
เออควร
ขั้นเดียว มีแต่ข้ามเพราะ
เราบ่ได้เป็นอิหยังเราเฮ็ดช่วยเหลือเจ้าของได้อยู่เป็นแต่อยู่ในคอนี่
อืม
พ่อเราเป็นอย่างนั้น
มันสิอิหยังมันเป็นอยู่เหงาลิ้นน่ะมันเป็นอาทิตย์แล้วแอ้เว้าหั่น
โอ
อื้ มเป็น
ยอย่า
เราก็
ไฟนะ
บอกว่า
ว่ามันเราสะล่าใจ
มะเร็ง หลอดอะ
อืมไปถามหามันจุดนั้นนะ
เสียงตายเด้เนาะ
ยายจูใส่นะยาย จูบ่ อือ
มันอยากคือบ่
ถามได้เนาะมันอยากอยู่แบบนี้
<laughs> ถามเลย แล้วไปถามอื่นนี่เขาย่างหนีนะตุกเนาะ
บ่แล้ว ขอยบ่แม่นหยังเด้ขอยานขอยานเขาว่าอั่นกูบ่อยากเก่า
เอามาสิ
บังคับให้กูเกี่ยมแหม
เออ <laughs> โอ้ความคิดอันว่าเนี่ย
อืมวัน
ควัน
เออ
คิดว่า
ให้
ข้อยคิดอีหลีเด้หมดขอยานเขาให้ของให้หมู่คือคือกันแล้วก็แม่บักต้น
เออ
ย้านหมู่ว่า
เราอั่น
เออ
เราอั่นสิไปส่องเขาเบิ่งเขาอยู่ดอกจักคราวว่าซั่น
เอาให้ เออ
ไอ้ไม่ขึ้นบ่
มื้อ เขาบ่ทันพา
โอ้ยข้อยพาแล้วพาแต่คืนนี่
เออ
ไอ้แอ้สิอั่น พาแล้วล่ะไอ้แอ้จั่งโอ้แม่นเนาะให้อั่นเด็กน้อยไป
นะปาดตอนนั้นคือบ่ปาดเสื้อเดียว
เออ
อันไอ้แอ้ย่างนำก้นเขายังบ่ให้อั่นไป
อืม
นำก้นเขาเข้าห้องปลอดเชื้อ
ฆ่าเชื้อ เออ
โรงพยาบาลใด
บ่เป็นหยังดอก
มึง
บึงกาฬนี่บ่
มึงไปเออจังไป
อัน
นั่นบ่ไปซ้ำบัดนี้
นั่น
เอาบ่มีหมู่ ผู้ใดสิไป
เดี๋ยวมันว่าสิไปผมว่า
ว่าอายุบ่มีหมู่แหม มีหมู่ใครล่ะบ่
มื้อใหม่พู้นล่ะ ข้อยบ่ได้ไปเพราะว่าข้อยกรีด
ไผสา
ฮะ
ยางเต็มสวน
ผู้ใด
ไปเถียน
หนึ่งว่าไปก็ไปมื้อหน้าพู้นล่ะข้อยยังสิไปนำวะ
โอ้ เว้าไผเถียนเดี๋ยวนี้
เออ
เออ
กันย่างได้เจาะบ่โดนก็ได้มาดอก
เลาบ่ได้เป็นหยังดอกว่าซั้น
อืม
เอาเลาคือดีๆอยู่มื้อนี้วะ
ย่างเลาช่วยเหลือตัวเองได้อยู่
เลาเป็นได้หั้งเดะ
ช่วยเหลือเจ้าของเองได้อยู่ก็
จักมันว่านก่อน
ข้อยบอกบักอีดว่าอั่นให้เด็กน้อย
เออ บ่เพิ่นเห็นเลามาเล่นนำก็คือดีๆอยู่หั้นดอก
ผู้ขี้ร้ายก็ใครกลัว ปะว่าถิ่มนี่เนาะเขาว่า
เออ
อืม
เราเห็นลูกเห็นหลานอยู่อัน
แต่ยังสิใคร
ให้เออให้เขาไปอยู่เป็นหมู่เลาซั้นดอก
เราอยู่กรุงเทพบ่ บ่ตุก
หือ
เราอยู่กรุงเทพบ่
โทรไปเมื่อคืนนี่โทรมาผัดโทรคืนผัดปิดเน็ต หมาขี้แม่มึงเอ้ยว่า ก้อยคือเก่าแล้วข้อยก็คนมักก้อยเนาะ
หาขี้แมว
อืม โทรไปมื้อเช้านี่ติดอยู่เออกูสิไปเฮ็ดงานกูโทรบอกกูโทรถามเขาแล้วล่ะว่าซั้นเออ
เออ ว่า
กูว่ามันผู้ใดเป็นหยังซั้นดอก ปล่อยปล่อยลัดละทาง
นี่กูนี่นี่กูนี่ได้บ่บ่เนาะ
โอ้ยลืมยังว่าปิดแล้วก็
ซ้ำแล้ว
บ่ได้ดอก
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมสิให้
เออบอกว่า
แต่ของข้อยยัง
เออมึงสิเอาอะไรไปเอาหมายเลขบัญชีมาพนังนิด
อืมเออ
ของข้อยมันยังบ่เอ่ยอยู่
มึงสิเอา เออสิเอาอันดอกหลายปานใดกูได้
ไว้ก็ เว้าตัวเนาะได้ก่อนมันก็ใครได้เนาะ
สิเอาดอกหลายปานใดว่าซั่น
มันไปยังสามพันห้า
เอา
เขาเจ้าอะไรได้แม่กบไป
เออเว้าอันเรื่องอัน
โอ้ยพันเดียว
โอ้
เอาเว้าเรื่องอัน
อันสองพันน่ะละให้พันหนึ่งแล้ว
ส่งอสม
เออ
ขณะนั้นมึงก็ทยอยส่งเอามึงบ่มีอันเงินเขาบ่ซอยลูกมึงบ่ซอยก็เออเออว่าซั่น
ว้าย
ย่างขี้ไล่ก็เลี้ยวไปก็เห็นหลานนั่งอยู่ก็ใครกว่าปลาถิ่มโลดอยู่เด้เนาะแอ่เนาะเออว่าซั่น <laughs> ก็ไปก็บ่ไปเด้ แต่มันยายสวยก็จนง่อมเหรอ
นี่แค่เขาคนนี้บาท
โอ้ย
สวย
มีผู้ใดไปเปลี่ยนจักคนเนาะ
งอมเล่นบ่ซอสิ
โอ้อยู่บึงกาฬ
เอาข้อย ข้อยก็ป่วยเนาะ
แล้วนึงมาอยู่พอดเจริญยายเขียดก็โซ่บาดนี่
เออ
ยายจันก็โซ่บาดนี่
แล้วพ่อที่ แต่ผู้ป่วย
ไปติดโควิดเกือบไปเสียชีวิตเนี่ย โรงพยาบาล ยายข่อยเมื่อยข่อยไข้เด้อเดี๋ยวนี้ข่อยเป็นอิหยังก็บ่เป็นตาอยู่
แล้วพ่อสิได้เปลี่ยนไข้ล่ะบ่อันนี้ก็ป่วยคือกันยายตองก็ป่วย
เว้าพื้นหลานก็ไปพุบ่ไปส่องคอเบิ่งจักเทื่อ
เฮ้ย งั้นนี่คนดีสิตายคนคนป่วยได้เนาะ
โอ้ย โอ้ยข้อยก็ว่ามันข่อยสิเสียชีวิตเนาะข่อยติดโควิด
เอ้ย
อยู่พรเจริญเพิ่น
โอ้ตอนนั้นโควิดเนี่ยทุกกันตอนนั้นเนาะโควิดกำลังแฮงเด้นั่นน่ะ
เออ บัดที่นี่อั่น อีเสามาเขาอีเสาไปเปลี่ยนหน่อยจักมือ
สองมื้อ
เออ
อันไข้โควิดแล้วเขาก็ได้ ไปคือเก่า
เออ
<laughs>
ขึ้นไปขึ้นมายายแล้วติดโควิดตาย <laughs> ตายย้อนโควิดบ่วะ
บ่บ่เส้นเลือด อัน อุดตันน่ะ
มันบ่ใจน้ำ
เออ <laughs> เราบ่หายใจล่ะ
ใจบ่ตายหาย
เราเป็นเส้นเลือดอุดตันนี่กูกูเบิ่งในคลิปโทรศัพท์แล้วซุ่มเป็นไปผ่าอันกระดูกนี่ คันนั้นเฮาบ่อันย่างเฮาบ่ขยับนี่
โอ้เราย่างบ่ได้เลยเนาะเรา
อือ
ตะพัดลมมาเราติดเตียงโลดเนาะ อันผู้ใหญ่ๆลุงนัท
ฮะ
แบกผู้เดียว
โอ
บอกยืน้มากก็มามาอั่นเก่าแม่ไปโรงพยาบาลก็บ่ได้เด้ค่ะ
ซื่อๆ เอา
แบกแล้วข่อย ท่อสังขารอันเขาว่าอั่นหมอเขาว่าอั่น อันคือบ่ใส่รถเข็นใส่รถเข็นเพื่อสิไปโจมเนาะคันลงต่ำเอาบ่ได้เลยเด้ข่อยต้องเอา
เออ น่ะ
เราเป็นผู้บักใหญ่
ใส่เตียง แบกเอา
ต้องสูงไว้ตลอด
เออต้องสูง
เราบ่จ่อยเด้แม่ยายสวยตาย
ตายข่อยตายนี่วะ
เราบ่ได้ โอ้เรา แต่เราพอแฮงเราก็อ้วนปืดอะเนาะ
อืม
แบกขึ้นรถแบกลงรถแบกขึ้นเตียง
เออคือเก่งว่าตุก
อืม
ตายข่อย
<laughs> เอา
เว้าพื้นร้านเขาบ่เห็นหน้าเห็นตาจักเทื่อ